รวม 4 จังหวะเด็ดครับที่นักหมากรุกทีมชาติไทยเดินผิดพลาดในการแข่งขันซีเกมหมากรุกเขมรที่เพิ่งผ่านมาครับ มาดูที่เกมแรกกันเลยครับ เกมนี้ครับเป็นเกมของอาจารย์บอลวโรจน์ครับมืออันดับ 3 ประเทศไทยนะ เจอกับนักหมากรุกชาวฟิลิปปินส์นะครับ ชาวฟิลิปปินส์เนี่ยก็ถือว่าเป็นชนชาติที่เล่นหมากรุกค่อนข้างเก่งมากนะครับ แล้วเขาก็ส่งตัวเต็งเนี่ยมาหลายคนทีเดียวครับ ในเกมนี้ครับรูปทรงเนี่ยคือดูตึงๆมากนะครับ แต่ว่าจะมีจังหวะหนึ่งครับที่หลายคนเนี่ยก็สงสัยกันนะว่าทำไมอาจารย์บอลถึงไม่เผด็จศึกปิดจ็อบไปเลยนะ อันนี้จังหวะเนี่ยครับเท่าที่ผมถามมาคืออาจารย์บอลเขามองว่ายังไงเขาก็ชนะแล้วเขาจะไม่เปลืองหัวตัวเองมากครับ เพราะว่าต้องแข่งในกระดานต่อไปนะ แต่ว่าครับถ้าจังหวะนี้เราจะไปเดินแบบถูกต้องจะเดินยังไงดี ในเกมจริงนะครับ อาจารย์บอลเนี่ยเลือกที่จะเดินเบี้ยหงายนะครับมาในตำแหน่ง E5 นะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วเราพยายามเอาตัวหมากของเราที่เยอะกว่าเนี่ยพยายามล้อมๆเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเดินตำแหน่งนี้ แต่ถ้าจะเดิน best move จริงๆนะครับต้องเป็นเรือตัวนี้ฮะ เอาเรือเนี่ยเข้ามาลุกที่ขุนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเอาเรือเข้ามาลุกขุนอย่างเงี้ย ถ้าขุนสีแดงขึ้นไปตรงๆ สมมุติขึ้นไปตรงๆเงี้ย เราก็จะเอาขุนขึ้นตามมาครับ แล้วในอนาคตเนี่ยไอเดียต่อไปก็เตรียมที่จะเอาม้าไปลุกขุน แล้วทำให้ขุนเขาขึ้นด้านบน แล้วก็เอาเรือเนี่ยเข้าไปสอดลุกจนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดขุนของสีแดงเนี่ยเดินลงมาด้านล่างนะครับในตำแหน่ง H5 นะ รูปทรงนี้ครับจะยาวนานนิดนึง เราก็เอาม้าลุกนะ แล้วเขาก็เดินขุนลงมาใช่ไหมเป็นตาบังคับนะครับเราก็เดินเบี้ยหงายลงมาครับ เพราะตอนนี้เบี้ยหงายของเราเนี่ยเป็นจุดอ่อนอยู่ ไอเดียต่อไปครับก็คือว่าจะเอาขุนเนี่ยครับเดินลงมาแล้วก็เอาเรือเนี่ยลุกลอดคอม้าครับ ซึ่งตำแหน่งนี้นะครับหมากฝ่ายสีแดงอาจจะต้องโยนม้าให้กินฟรีนะ อันนี้คุณผู้ชมครับ แต่ถ้าหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยใช้วิธีการต่อเรือสมมุติต่อเรือนะครับ สีขาวจะเอาเรือลุกก่อนทีนึงครับ พอถอยลงมาเสร็จใช่ไหมก็เอาเรือลุกก่อนอีกทีนึง ขึ้นด้านบนก็เอาเบี้ยหงายปิดจ็อบลุกจนครับ ซึ่งในตำแหน่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าครับก็เอาเรือต่อเนี่ยไม่น่า work นะ เพราะงั้นต้องโยนม้ากินฟรีครับ จากนั้นก็เอาเรือกินนะ จากนั้นเนี่ยต่อให้เอาเรือมาต่อเนี่ย ตรงนี้เรายังไม่ต้องกินนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเอาเรือมาต่อแบบนี้ แล้วเราไปเผลอกินเขาเนี่ย ขุนของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะไม่มีตาเดิน ไม่มีตาเดินแล้วเราก็ไม่ได้ลุกด้วย อันนี้เขาเรียกว่าอับนะครับ อับเนี่ยจะเป็นการสมานเกอเสมอกันทันทีครับ จังหวะเนี่ยผมแนะนำว่าเอาม้าไปลุกก่อน จากนั้นเนี่ยพอเขาถอยขุนลงมาแล้วก็เอาเรือกินเรือนะ เนี่ยจังหวะนี้เขาเดินขุนลงมาแล้วก็เอาเบี้ยหงายเนี่ยมาผูกเรือไว้ เขาเดินขุนมาอีกเราก็เอาเรือลุกนะครับ เพราะว่าเขาเดินขุนขึ้นไปด้านบนไม่ได้ ติดช่องม้าอยู่นะครับ ม้าเนี่ยมีช่องตรงนี้อยู่ เขาขยับขุนลงมาด้านล่างแล้วก็ม้าลงครับ ขยับขุนลงมาอีกแล้วก็เรือลุกจนนะ และนี่ครับก็เป็นจังหวะแรกครับในส่วนของเกมอาจารย์บอลเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับ ในเกมนี้นะครับเป็นเกมที่อาจารย์ธินกฤตเนี่ยเจอกับนักหมากรุกชาวเวียดนามนะครับในการแข่งขันประเภททีม4คนและในเกมนี้ครับเป็นเกมรอบชิงด้วยเป็นเกมสำคัญนะครับทีนี้ครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาเปิดหมากแบบสูสีมากครับจนอาจารย์ธินกฤตเนี่ยค่อยๆได้เปรียบขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงตาเดินนี้ครับทว่าอาจารย์ธินกฤตเนี่ยเลือกที่จะเอาม้าเนี่ยไปต่อทีมเวียดนามนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีจังหวะเด็ดอยู่ครับที่อาจารย์ธินกฤตเนี่ยสามารถเดินปุ๊บได้เปรียบปั๊บเลยครับตาเดินนี้นะครับถ้าอาจารย์ธินกฤตเนี่ยไม่ยกม้าไปต่อหมากฝ่ายเวียดนามนะครับแต่ใช้วิธีการเอาเรือเนี่ยกินม้าไปเลยเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยครับอาจจะชนะง่ายมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าการที่เราเอาเรือกินม้าไปแบบนี้ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาไม่เอาม้ากินเรือเราเนี่ยเท่ากับว่าเราจะได้เปรียบม้า1ตัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายเวียดนามเนี่ยเอาม้ากินเรือเราคืนนะเราก็เอาเบี้ยหงายเนี่ยไปสอดไส้คาราเมลไว้ที่เรือ2ลำในตำแหน่งนี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาเดินเรือหลบมาแล้วกินแลกกันไปกินแลกกันไปครับสรุปสุดท้ายเนี่ยเราได้เปรียบอะไรเราได้เปรียบม้า1ตัวนะครับดูจากตำแหน่งหมากนะม้า1ตัวกับเบี้ยคว่ำ1ตัวเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวครับแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะพยายามเดินขุนเข้ามาแต่เดี๋ยวผมพลูฟให้ดูครับว่าเบี้ยหงายเราเนี่ยรอดนะครับเนี่ยดูฮะเปิดไปเปิดมาเบี้ยหงายเรารอดแน่นอนครับเบี้ยหงายเราไม่ตายนะฮะ พอเบี้ยหงายเราไม่ตายเนี่ยก็สามารถกลับมาทำเกมได้ถ้าเกิดว่าเราแลกม้ากันไปได้แลกเบี้ยหงายกันไปได้ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ม้ากับเบี้ยใช่ไหมแล้วก็มีขุนนะครับโดยที่หมากฝ่ายเวียดนามเหลือแค่ขุนตัวเดียวเนี่ยตามหลักแล้วนะครับก็สามารถที่จะไปลุยจนชนะได้แบบง่ายดายแน่นอนนะ เกมนี้นะครับเป็นเกมสำคัญของอาจารย์บุญสืบอีกหนึ่งเกมครับที่ทำให้ชื่อเสียงอาจารย์บุญสืบกลายเป็นตำนานครับในตอนที่แกเจอกับนักหมากรุกชาวฟิลิปปินส์ครับแต่นักหมากรุกท่านนี้เป็นนักหมากรุกระดับ GM ครับ GM ย่อมาจากตำแหน่ง Grand Master นะครับพอเขามาเล่นหมากรุกเขมรหมากรุกไทยเนี่ยฝีมือเขาก็ไม่ได้หายไปไหนเพราะเขาเป็นนักหมากรุกอาชีพนะเพราะมันเปลี่ยนการคิดการคำนวณนิดนึงครับในเกมนี้นะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยสู้กันลากยาวมากแล้วก็มีความสูสีตามหลักเนี่ยต้องเสมอแล้วแต่สุดท้ายนะครับไปเจออาจารย์บุญสืบเดินจนเซเดินจนโอ้โหเดินจนเมื่อยครับจนแกพลาดมาในจังหวะสุดท้ายแต่ก่อนหน้านั้นครับมันจะมีจังหวะหนึ่งครับถ้าอาจารย์บุญสืบสามารถเดินได้ตามนั้นเป๊ะๆนะอาจารย์บุญสืบจะเป็นต่อทันทีครับจังหวะนี้นะครับรู้สึกว่าในเกมจริงอาจารย์บุญสืบจะเลือกเดินเรือขึ้นมาด้านบนนะครับแต่จริงๆแล้วครับมีวิธีการบุกอีกวิธีการหนึ่งครับก็คือการเดินเบี้ยหงายเนี่ยเข้าไปรุกแบบนี้เลยครับรุกให้กินฟรีไปเลยเพราะว่าถ้านักหมากรุกชาวฟิลิปปินส์เนี่ยใช้ขุนกินเราก็จะใช้เรือกินรุกจากนั้นพอเขาหลบขุนเราก็กินเรือเข้าไปอีกหนึ่งลำแต่ถ้าว่าครับถ้านักหมากรุกชาวฟิลิปปินส์เลือกที่ใช้เรือเนี่ยในการกินเบี้ยหงายนะครับเราก็ถอยเรือลงมาแล้วก็เป็นการลุกจนครับเพราะว่าหมากฝ่ายสีขาวนั้นไม่สามารถเดินตาไหนได้เลยครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าจะแก้ตำแหน่งนี้จริงๆเนี่ยก็จะต้องขยับขุนเข้ามาแล้วก็ เดินไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผม proof ตา best move ให้ดูเฉยๆนะครับว่าทั้ง2ฝ่ายเนี่ยพอไปเดิน best move เนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง แต่ผมจะสรุปให้คุณผู้ชมได้เข้าใจนะก็คือว่าในช่วงของกลางกระดานเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าอาจารย์บุญสืบเนี่ยจะเลี้ยงขุนอยู่แถวๆเนี่ยครับ 3-4 ช่องเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเบี้ยคว่ำของเรานะครับไม่มีตัวผูกครับแต่ทีนี้ครับพอเบี้ยคว่ำของเราเนี่ยมีเบี้ยหงายในการผูกอยู่เนี่ยก็จะทำให้ขุนของทีมชาติไทยเนี่ยสามารถไหลขึ้นไปเพื่อไปกินเบี้ยเขาได้ พอไปไล่กินเบี้ยได้ทีละตัว2ตัวเนี่ยก็จะเริ่มเกิดการบีบเกิดขึ้นครับแล้วในตำแหน่งเนี้ยคิดว่าน่าจะบีบชนะอย่างง่ายดายครับแต่ก็ต้องเข้าใจครับด้วยวัยของทั้งคู่นะครับด้วยความนานของการแข่งขัน แล้วก็ด้วยหลายวันที่ผ่านมาแล้วก็มานั่งแข่งกันนะครับก็ทำให้ศักยภาพของแต่ละคนเนี่ยลดลงนะอย่างเห็นได้ชัดนะครับ มาดูจังหวะสุดท้ายกันครับ อันเนี้ยครับบันเทิงที่สุดครับเป็นจังหวะเด็ดของอาจารย์ผมเองก็คืออาจารย์หนูเทพนะเจอกับนักหมากรุกทีมชาติพม่านะครับในการแข่งขันประเภทคู่ชาย อันเนี้ยโคตรเด็ด คือก็ต้องบอกนะครับว่าทั้งเกมเนี่ยทำดีมาทั้งเกมแล้วเดินแบบแทบขนลุกแบบเดิน best move 100% น่ะคือทุกตาเดินเนี่ยคือ best move หมดเลย บางท่านเนี่ยยังเดินแบบ best move แล้วก็ second move แล้วก็ third move ไปบ้างนะ แต่อันเนี้ย best move ทั้งนั้น จนมาถึงตาเดินนี้ครับ อันนี้คือหลุดไกลเลยไม่ใช่ best move แล้ว คือฝ่ายทีมพม่าเขาก็ถอยโคนมาปกติใช่ไหมอาจารย์หนูเทพคว้าเบี้ยหงายกินวับ คือผมก็เข้าใจอ่ะนึกว่าแกคงคิดว่ามันไม่รู้จะเดินอะไรดีแต่ว่าแม่ไม่น่าแบบนี้เลยกินเข้ามาเสร็จใช่ไหมทีมพม่าเอาโคนกินนะครับ อาจารย์หนูเทพแบบเฮ้ย ตกใจอะดิเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาขุนกินได้ เพราะว่าจะโดนม้าเนี่ยลุกคาดกินเรือนะครับ ถ้าตำแหน่งเนี้ยโดนม้าลุกคาดกินเรือจะจบยังไงก็เสมออยู่ดีนะ แต่ถ้าว่าอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาก็พยายามยื้อๆนะรู้สึกว่าน่าจะไปเดินเรือหลบ แล้วก็พยายามยื้อเผื่อว่าทีมพม่าเนี่ยเขาจะผิดพลาดแต่ก็นะครับทีมพม่าเนี่ยครับเขาก็แข็งในเรื่องของหมากรุกสากล แล้วก็แข็งในเรื่องของหมากรุกซิทูยินก็คล้ายๆกับหมากรุกไทยเหมือนกันแต่มันคือหมากรุกพม่านะเพราะงั้นตำแหน่งนี้เกมเนี้ยก็เลยไม่สามารถเคลียร์ผลแพ้ชนะได้จบลงที่สกอร์เสมอกันนะครับแต่ทีมชาติพม่าก็ยังแพ้ทีมไทยอยู่ดีตรงที่อีกโต๊ะหนึ่งเนี่ยอาจารย์บอลเนี่ยตีไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับสุดท้ายแล้วผมว่าหมากรุกเนี่ยในการแข่งขันใหญ่ระดับนี้ แล้วก็ใช้เวลาในการเดินค่อนข้างนาน รวมไปถึงแข่งหลายวันเนี่ยผมว่ามันไม่ได้วัดกันแค่พลังสมองอย่างเดียว มันวัดกันที่ความอึดของร่างกายด้วยครับ แต่ละช็อตที่คัดเลือกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ช็อตยากนะครับที่นักหมากรุกทีมชาติไทยพวกนี้นะครับอยู่ในสภาพที่เต็มร้อยเขาเห็นแน่นอนครับแต่ทำไมเขาถึงไม่เห็นนะผมเชื่อว่าน่าจะมีส่วนมาจากความอ่อนล้านะถ้าคุณลองเอาเกมเนี่ยครับทุกประเทศเลยนะไปถอดในวันท้ายๆดูนะครับจะมีอีกหลายตาเดินครับที่บางทีตาเดินง่ายๆ ก็มองไม่เห็นก็มีนะเพราะงั้นเนี่ยหมากรุกเนี่ยเราจะไปฝึกแค่สมองเดียวไม่ได้เราก็ต้องฝึกร่างกายด้วยครับแม้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะวิ่งนะครับ3 ครั้งต่อสัปดาห์ครั้งละ10 กิโลอะไรก็ว่าไปเนี่ยแต่ก็ในการแข่งขันจริงเนี่ยมันโหดมากนะเพราะว่าต้องไปเจอกับนักหมากรุกที่ มีกำลังการคิดคำนวณที่แข็งแกร่งนะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามฟิลิปปินส์พม่าพวกนี้แข็งแกร่งหมดเลยครับรวมไปถึงเจ้าภาพอย่างกัมพูชาด้วยนะฮะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียง650 บาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ